เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับต้องขอบคุณท่านประธานที่เปิดโอกาสนะครับให้รายงานนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านประธานคณะกรรมาธิการนะครับที่ได้จัดทำงบประมาณไทยไม่เหมือนเดิมนะครับเล่มนี้นะครับ สวยสะดุดตาอ่านง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่อวยกันเองนะครับก็มีข้อเสนอแนะต่างๆที่เดี๋ยวผมจะได้พูดเป็นลำดับถัดๆไปนะครับท่านประธานครับผมเปิดดูลองสแกนใน คิว อาร์ Code นะครับในหน้าที่ ยี่สิบ นะครับวิสัยทัศน์และแผนการดำเนินงานนะครับซึ่งพอเข้าไปแล้วเนี่ยผมก็สแกนจริงนะครับก็เห็นรายละเอียดนะครับที่ท่านประธานเนี่ยได้ ลิงก์เอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่องบประมาณไทยที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ งบประมาณไทย ที่มีการตรวจสอบนะครับมีมาตรการต่างๆนะครับรูปภาพตัวอย่างแต่ผมนิดนึงครับท่านประธานมันเห็นแค่รูปภาพบางครั้งเนี่ยผมคิดว่าออพอมีรายละเอียดของอย่างเช่น พี บี โอ เงี้ยน่าจะมีลิงก์ที่สามารถเชื่อมต่อ hyperlink ไปถึงหน้าเว็บไซต์ของ พี บี โอ หรือว่าแหล่งข้อมูลนั้นจริงๆได้นะครับเพราะว่าจริงๆนะผมคิดว่าไม่เกินความสามารถท่านประธานอยู่แล้วแต่เป็นข้อเสนอแนะเพื่อที่ว่าพอเวลาคนอ่านต่อแล้วก็จะได้เห็นว่าความเชื่อมโยงเป็นอย่างไรประเด็นที่สองครับท่านประธานในในเล่มนี้ผมเข้าใจนะครับว่าก็มีการเผยแพร่อยู่แล้วแต่ว่าในหน้าผมก็มาคิดต่อว่าในว่าหน้าเว็บไซต์ของรัฐสภาเนี่ยนะครับถ้าออกแบบได้ทันสมัยแบบนี้นะครับจะน่าอ่านมากดังนั้นนะครับเพื่อเชื่อมโยงนะครับระหว่างกระดาษแบบคาร์บอนกับเว็บไซต์เนี่ยนะครับเพื่อที่ให้เข้าถึงพี่น้องได้มากขึ้นเนี่ยนะครับก็น่าจะเพิ่มลิงก์นะครับหรือว่ารายงานที่จะสามารถเห็นได้หรือว่าปรับโฉมรูปแบบของการรายงานในขณะเดียวกันในเล่มนี้นะครับก็ถ้า คนที่เห็นแล้วเนี่ยอยากจะอ่านเพิ่มเติมเช่นกรณีเรื่องของการที่ท่านไปการประชุมครั้งที่สี่ศูนย์ข้าวห้องสมุดลดควบคุมการสั่งการนี่เป็นหัวข้อใช่ไหมครับแล้วก็มีรายละเอียดว่าท่านไปเอ่อเรียกผู้แทนหน่วยงานที่เป็นกรมการข้าวเนี่ยมาประชุมและมีมติอย่างไรเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีสแกนต่ออีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะกระโดดไปเห็นหน้าเว็บไซต์ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีบันทึกการประชุมที่เป็นลักษณะแบบทางการคือในนี้ครับก็เป็นลักษณะของการย่อสั้นมาแล้วก็เป็นสรุปประเด็นเพื่อให้อ่านและเข้าใจง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีอาจจะมีนักวิชาการหรือว่าผู้ที่จะทำนักศึกษาที่อยากจะแสวงหาข้อมูลหรือว่าติดตามรายละเอียดมากขึ้นเนี่ยถ้าจะได้สแกนกระโดดไปมาแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายและสนุกมากนะครับในการหาข้อมูลนะครับแล้วก็ชื่นชมว่ามีความตั้งใจนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับก็ผมคิดว่า ในรายงานเล่มนี้นะครับก็ เป็นนวัตกรรมของสภาที่มีการรายงานต่อการทำงานให้พี่น้องประชาชนเห็นความคืบหน้านอกเหนือจากหน้าเว็บไซต์แล้วก็มาเป็นสรุปเป็นประเด็นให้เห็นซึ่งผมคิดว่านี่คือนวัตกรรมที่ น่าที่จะดำเนินตาตามผมก็ต้องไปคิดไปทบทวนนะครับว่าเราก็จะต้องนำ แข่งกันทำงานนะครับเพื่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่ท่านประธานกรรมาธิการเนี่ยนะครับได้จัดนะครับท่านประธานลองดูได้นะครับในหน้าท้ายๆของเล่มเนี่ยนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะใส่รายละเอียดของการไปจัดกิจกรรมสัมมนาเพื่อให้ถอดบทเรียนได้เห็น ข้อมูลที่ เยอะมากขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าเป็นเป็นตรงนี้เพื่อประหยัดกระดาษนะครับแต่ว่าในรายงานอนุเนี่ยที่มีลิงก์เข้าไปเนี่ยผมก็ลองเข้าไปดูแล้วนะครับก็เยี่ยมยอดมากครับแต่ว่าไหนๆท่านสรุปมา ได้หลายหน้าเนี่ยผลการศึกษาก็น่าจะทำอยากเห็นรูปเล่มที่สวยงามนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับท่านประธานก็ชื่นชมนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นมาตรฐานในการทำงานของเพื่อนสมาชิกต่อไปในอนาคตขอบพระคุณครับ